สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เสียสละเวลามารับชมคลิปนะ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดคนละไลค์ให้เราด้วยนะครับผมอย่าลืมกดแชร์ให้เราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม มาอีกหนึ่งตัวเลยงานกอสวยสำคัญเลย เอื้องเทียนฤาษี นะครับผม เอื้องเทียนฤาษีลายจุด เทียนฤาษีลายจุดงานกอนี้นะครับผมหนักประมาณโลครึ่งเลย นะครับผมงานกอใหญ่สวยสมบูรณ์รากแน่น เป็นกล้วยไม้ป่าแท้หายาก พืชอิงอาศัยไม้รากอากาศนะครับผม จัดจำหน่ายที่ 1 กอนี้เทียนฤาษีลายจุดตัวนี้ไม่ใช่หาได้ง่าย ๆนะครับผม เป็นกล้วยไม้ที่หลุดมาเพียงแค่กอเดียวนะครับผมได้มาแค่กอเดียว จะปล่อย แค่กอละนะครับผม 800 บาท พร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มสำหรับเอื้องเทียนฤาษีลายจุดนี้ เป็นกล้วยไม้ที่ค่อนข้างหายากดอกสีพาสเทลลายจุดเดี๋ยวผมมีรูปดอกขึ้นให้ดูข้างหน้าคลิปนะครับผม ใครที่สนใจเอื้องเทียนฤาษีลายจุดกอนี้เพียง 800 บาท โทรมาหาเรา add ไลน์มาหาเราได้เลยที่เบอร์ 095 941 8988 095 941 8988 สวยสมบูรณ์งานสมบูรณ์มากครับผมงานมาเป็นแพรใหญ่แบบนี้เลย เอื้องเทียนฤาษีลายจุดนะครับผม ใครที่สนใจโทรมาหาเราได้เลยครับ ที่เบอร์ 0959418988 เอื้องเทียนฤาษีลายจุดนะครับผม ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เสียสละเวลา มารับชมคลิปและเอฟสินค้าเราไปสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ